ลง ขอแล้วบ่แต่งครับ
ครับ
เบิ่งไปก็ ไปหา master ก่อน
อืมอืม
ไปหา master มาเป็นไก่นะครับ
อ่าอ่า
ไล่หาไปเรื่อยไล่หาไปเรื่อยก็สิไปเอาขอแล้วบ่แต่งนี่ละ บัดก่อนขอแล้วบ่แต่งนี่มันเป็นน้ำตาหล่นบนที่นอน
เป็นน้ำตาหล่นบนที่นอน
ผมก็เลยเข้าใจว่าน้ำตาหล่นบนที่นอนนะ <laughs> ผมก็อัดเฮ็ดเรียบร้อยผมก็ส่งให้
อืม
ผมมาฮู้โตตอน เจ้าโทรหาผมว่า เอาเฮ็ดบ่ถูกเพลงว่าซั่นเอ้าแม่นติผมยังเถียงอยู่เลย
เออ
<laughs> บ่ถูกจังไดผมเบิ่งในไลน์อยู่ ไล่เบิ่งไล่ บ่ได้แท้มันเฮ็ดผิดครับ
เฮ็ดผิด อันนี้จงใจบ่ได้จงใจบ่
เฮ็ดผิด เออ
ได้ตั้งใจคิดว่า
โอ้ยเวลาสิเฮ็ดเพลงก็บ่ทันสิเป็น <laughs> ก็เลยได้เพิ่มเพลงขึ้นมาอีกเพลงหนึ่งครับ
อืม โอ้ยเนาะ
จักสิเป็นแนวใดจักผู้ใดสุขหา
เนี่ยอาจารย์โน่ยืนยันครับว่า
<laughs> ครับ
ไม่มีเจตนาที่จะ
น่าลาเลยเหรอครับเอ้า
โอ้
ตายแล้วเฮ็ดเพลงฟรีไปแล้ว <laughs> ก็ใจชื้นมาหน่อยหนึ่งว่าก็เอาคือเก่าล่ะ
เอาคือเก่า
ครับเอา
อาจารย์โน่เสือป่ะ
จังไดครับ
พ่ออาจารย์โน่ส่งไปให้ปุ๊บเนาะ
บ่
ผมขนลุกเลยดิ
ติ
ขนลุกกันเลยดิ อ้าวอีหยังแล้วบาดนี้ขนลุกปูบเลยว่าเถอะเอ้า เฮาบ่มีเพลงนี้อยู่ใน list ตารางที่เฮาสั่งอาจารย์โน่เฮ็ด แต่ว่าอาจารย์โน่คือเฮ็ดเพลงนี้มาก่อนหมู่เนาะบัดนี้เนาะ เออ
เป็นเพลงที่มีข้อมูลใน YouTube หลายครับมันมีหลายคนร้องครับผมก็เฮ็ดการบ้านหลายที่สุดเพราะว่า
อืม
ยิ่งเขาเฮ็ดมาหลายๆเนาะ
อืม
เราก็ต้องเบิ่งว่าการไปเบิ่งของเขาเนี่ยบ่แม่นไปหลอกมาเดะไปลอกแบบไปเบิ่งว่า
อืม เพื่อสิหนีจากเขา
เฮ็ ดจั่งใดเราสิบ่ได้ไปซ้ำเขาจั่งซี้นะครับ
อืมอืม
คันลางเทื่อการไปเฮ็ดซ้ำเขาหรือว่าลอกแบบเขามันก็บ่ถูกปานใดซี้นะ
อืม
การเฮ็ดเพลงดังเพลงที่เป็นอมตะเนี่ยมันค่อนข้างสิเฮ็ดยากในการคิดนะ
ครับ ครับ
ว่า คันเราเฮ็ด ลูกใหม่หลายก็คนก็บ่รู้จักเพลงนี้จั่งซี้นะครับมันบ่ส่งไปหาเพลงนี้
คนบ่ฮู้แม่นแม่นแม่น อืม
ขึ้นไปคล้ายๆว่าเรา ใส่เสื้อคนละสีกับกางเกงซี้นะครับมันบ่เข้ากันซี้นะ
อืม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 
นักร้องร้องไปทางซี้นะ
บ่ผมงงว่า
<laughs>
คือ ตอนที่เจ้าหาเพลงขอแล้วบ่แต่งแม่นบ่
ครับแม่นครับ
เจ้าหาเพลงขอแล้วบ่แต่งแต่ว่า
ครับ มันหาบ่เจอครับ
หาบ่เจอเจอแต่เพลงนี้แม่นบ่
มันเจออยู่แต่ว่าเวลาเขาลงใน YouTube น่ะมันสิเรียงกันหลายเพลงนะครับครับลางเทื่อขอแล้วบ่แต่งมันอยู่อาจจะเพลง2เพลง3ซี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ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 
บัดนี้เปิดขึ้นมาผมก็บ่ได้เอะใจ
เพลงนี้เลย
มันก็ ผมก็เป็นคนบ่ค่อยรู้จักเพลงปานใดนะครับบ่ค่อยรู้จักเพลงว่า
อืม
มันคล้ายๆกันด้วยซ้ำนะผมเข้าใจว่า
อืมอืม
ใกล้กันนะสองเพลงนี้นะครับ
อืม
มันเป็นเพลงดังทั้งคู่ที่ว่า เนี่ยเพลงเนี่ย เป็นฮิตสุดเนาะแล้วก็เพลงนั้นนะครับเพลงไหนก็รองลงมาแม่นบ่ล่ะครับ
แม่นครับ ครับ เพลงร้อง
ครับเวลาเขาเปิดไล่กันฮะบัดมันไล่หลายหลายบัดนี้ครับมันก็หลงบัดนี้ครับมันก็หลงบัดนี้
มันหลง
<laughs> มันก็เลยเข้าใจโดยสนิทใจว่า
ต้องเปลี่ยนเพลงนี้
<laughs> จั่งใดก็ต้องเพลงนี้ล่ะนะ
โอ
ครับ
้
จน พี่ผู้โทรหาว่าผมเฮ็ดผิดผมก็ได้เลยไปย้อนไล่เบิ่งไล่ ป๊าดเฮ็ดผิดอีหลี <laughs> เฮ็ดผิดอีหลี เป็นเทื่อแรกที่เฮ็ดเพลงผิด
เออ อืมถ้าแม่นผมบ่เอานี่ก็แสดงว่าเฮ็ดฟรี
ผมว่าสิร้องเองครับ
<laughs>
น้ำตาหล่นบนห้องอัด
โอ้ยเนาะ
เฮ็ด
พ่อดาวบ้านดอนนี่แล้วขนาดเราพยายามบอกขนลุกขนลุกแล้วว่ะตอนผมโทรหา
ครับ ครับ มันเฮ็ดโดนนะครับแต่ละเพลงนี่มันก็เลยบ่
เออ
มันบ่แม่นว่าเจตนาสิไปผิดนะมันเฮ็ดโดนแต่ละเพลงครับ คิดหลายนะครับ
กว่าสิแล้วได้เพลงหนึ่งเนาะ
ครับ ยิ่งเป็นเพลงเก่าที่เป็นอมตะน่ะมันสิคิดหลาย มันสิคิดซับซ้อนหลายอันนะครับ
พี่ไอซ์อยู่ไหน
อืม
ไม่รู้ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เชย เฮ็ดจั่งใดมันสิ
ถาม มานี่มานี่พี่เอกก็ไม่เห็น
คนรับจั่งซี้นะครับ
อืมอืม
เพลงเก่ามาเฮ็ดใหม่น่ะมันเฮ็ดดนตรียากนะครับ
อืม
เฮ็ดให้คนรู้สึกว่ามันยังเป็นเพลงนั้นอยู่จั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับ
คือมีผู้ใดหลายๆคนนะเพิ่นสงสัยที่ผมลงคลิปไปเมื่อคืนนี่
พี่ดาจะร้อง
แม่นบ่ครับ
เพิ่นสงสัยเพิ่นโทรเข้ามา
อันนี้ยืนยันยืนยัน
อืม เออ
ขาน้อยลำผิด
ตามหาพี่ไอวะ
ขาน้อยลำผิดอีหลี
พี่ไอบอกพี่ไอเตรียมตัวหลังจบเพลงนี้ไปใส่เพลงนะ
เออ เพิ่นโทรเขาเพิ่นทักเข้ามานะว่าแม่นบ่
ครับ
อ้าวหนูยังไม่ได้ซ้อมเลยเพลงวัดอ่ะ
บ่แม่นพากัน บ่แม่นพากันเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อบ่ว่าซั่นว่าครับ
นางไม่ได้จดเนื้อออกเหรอ
คอนเทนต์จั่งใด
แล้วนอนไปได้
อืม
สิมาร้องแล้วผมยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
ไง หนูจดไม่เป็นนะสิ
นั่นน่ะ อืมคือ
ไปตาม ตามหาพี่ไอ
คันสมมุติว่าผมบ่เอานี่ก็คือเฮ็ดฟรีเลย
เฮ็ดฟรีครับเฮ็ดฟรีก็ต้องยอมรับผิดไปก็ต้องยอมเฮ็ดให้ใหม่เพราะว่ามันจั่งใดล่ะมันผิดพลาดแรงนะครับ
ครับเฮ็ดฟรีเลย ก็ต้องยอมรับผิด ครับ มันผิดพลาด
มันมีหลักฐานอยู่ใน LINE แหม
อ่านั่นน่ะ
มีหลักฐานอยู่
อืม
ครับ
คือบ่ได้ระแวงเลยบ่ได้ระแวงว่าผิดหรือบ่ผิดเลย
โดยสนิทใจครับ โดยสนิทใจว่า จั่งใดก็เพลงนี้ล่ะไปนะครับ
อ๋อ
ครับ มันเป็นเพลงเอกเนาะครับ
ครับเพลงเอกเพิ่น
ไปหาไอ้ ไปเปิดผู้ใดก็มีแต่เพลงนี้จั่งซี้นะครับ ครับไปไล่เบิ่งเขาร้อง
อืมอืม
คือร้องหลายแท้เพลงนี้นะ
จันโนเชื่อบ่ว่าเพลงนี้เนี่ยตั้งแต่มื้อแรกที่พ่อดาวบอกว่า
ครับ อืม ครับ
ให้เอาเพลงนี้ไป
ครับ
ให้เอาเพลงนี้ไปเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นเพลงเอกของแม่ฮันนี่
อ๋อครับครับ
เป็นเพลงเอกเพลงเปิดโตเพิ่นเลยล่ะเพลงดังของเพิ่นเลย
มันต้องมีผู้ถามอยากให้
อืม
อยากฟังหลายอยู่เดะเนาะ
แม่นครับ
ครับครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้
บัดที่นี่นี่ผมมองว่าจังซี่บัดเนี่ย
ครับ
ผมมองว่าเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนเนี่ยผู้ใดก็ร้อง คนร้องหลาย
อืม ตอนแรกอะนะครับ
แม่นครับผมก็เลยว่าพอจะเฝ้าให้อีหลาร้องเถอะ
<chuckles> ครับ
เดี๋ยวให้มันห่างซ่าๆไปจักปีสองปี
อ๋อ
จังค่อยเอามาร้อง
ครับ
อ่า คือทั้งแม่พันธุ์ทั้งพ่อดาวบันดอนเนี่ย ขยันขยอให้เอาเพลงนี้มา
อา ครับ
คือบ่เอาเพลงดังของเพิ่นล่ะลูกเอาเพลงดังเพิ่นไปหยังไปร้อง
ครับ
ผมก็เลยให้ขอให้นี่ไปเพิ่นแบบนั้นว่า คือคนผู้ใดก็ร้องนะ
ครับ
ร้องหลายเกินไปก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาพักไว้ก่อนจักปีสองปีมันซ่าๆจักหน่อยนึง
อืมครับครับ
จังค่อยสิเอามาเฮ็ด เออก็เลยเลือกเอาเพลงซุมนั้นมาก่อนซะดิ
ครับ
บัดพ่อโทรหาเราเมื่อคืนนี่เราว่าโอ้ยว่าแล้วเราว่า เออ ว่าแล้วว่าซั่นว่า ขนาดเราเว้าบ่ท่องมาได้นะเราว่าขนลุกขนลุกเราว่า
<laughs> เว้าบ่ถูก <laughs> เว้า
เออ <laughs> โอ้เนาะว่า
<chuckles>
ทุกคนอยู่ในรถ
พี่ไอได้ชาร์จแบตหรือยังล่ะลูก
ตะลึงเบิดแล้วขนลุกเบิดทุกคนเพิ่น
ครับ
ไม่มีใครเห็นพี่ไอ
เว้านะ
เพลงอื่นผมสิเฮ็ดเป็น
พ่อดาวเว้า
ไม่แล้วพี่ไอได้ชาร์จแบตหรือยัง
ลายคันร้องธรรมดาเพลงนี้ผมเฮ็ดเป็น modern เพลงแรก <laughs> เป็น
อืมอืมนั่นแหละ
modern จักหน่อย
เตรียมตัวนะเดี๋ยวจบเพลง
ครับ
เออเนาะนี่คือการยืนยันของ
ของธิดาแล้วก็จะใส่เพลงวัด
เออ
จาโน่ว่าเราไม่ได้ทำ
ครับ
ไม่อยู่ด้วย
คอนเทนต์อะไรเลย
<chuckles> มัน
เออ
มันบ่เฮ็ดคอนเทนต์บ่ไหวดอกครับมันเมื่อยเฮ็ดดนตรี
ครับ มันเมื่อยครับเพราะว่าถ้าอาจารย์โนทำมาแล้วถ้าผมบอกว่าผมไม่เอาอาจารย์โนก็เสียทิ้งเลย
คิด เสียถิ่มนะครับ
เสียทีมบัดที่นี่จักผู้ใดสิมาลองให้ได้บัดจักสิเป็นกับปีนะ
มันขึ้นอยู่กับ
ใครสิมาเอานะ
ผู้มอบหมายลิขสิทธิ์ก็สิบ่อันนี้อีกละนะครับครับแม่นครับ
ก็บ่ได้อีกครับบ่เพิ่นบ่ให้เฮ็ดอีกครับพ่อดาวก็บ่ให้จังซี่นะ
เพิ่นบ่ให้เฮ็ดมันก็บ่ได้ครับ
ไม่
แต่ว่าบัดที่นี้
ไม่
คือก็เลยตนอาจารย์โนกันว่าโอ้เนาะเอาเราเฮ็ดผิดพลาด
อย่า
<laughs> ก็เลยเอา เอาคือเก่า
มีประเด็นอีกแล้ว มีประเด็นจนได้
<laughs> เออยังว่าผมลงคลิปเมื่อคืนนี่เขาเจ้าทักมาถามหลาย
บ่
มันแม่นอีหลีบ่มันแม่นอีหลีบ่
100% ครับ100% ไปบอกให้แม่บ้านฟังเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเนี่ย
อืม <laughs> โอ
ผมก็จะได้โทรกลับหาเจ้าอีกว่าตกลงสิให้ผมเฮ็ดอยู่กับเพลงนั้น
้
ผมเข้าใจว่าเอาเพลงนั้นแล้วก็สิเปลี่ยนเพลงเลยเด้ครับ
เออ
ก็เอาคือเก่าล่ะ
ครับ
เอาคือเก่าเนี่ยหมายความว่า
ลองงามอยู่เลยวะ
สิเปลี่ยนเพลงบ่คือจั่งใดจั่งซี้นะครับจำนวนเป็น5เพลงเนาะครับ
อืม ครับครับ
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็น6เพลงนะครับ
กลายเป็นหกเพลง
กลายมันได้6เพลงเลขงามพอดี
ครับก็เลยได้เป็นเลขเงินเลยดิเลขหก
เลขเงินเลขเงิน
เลขหกคือเลขเงินครับ
เลขเงิน
โอ้ ก็ถือว่า
มัน จักสิว่าบังเอิญจักสิผู้ใดสุขเนาะมันจั่งใดเนาะมันเปลี่ยนไปแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะมัน
อืม ครับ
โดยสนิทใจเนาะครับ
อืม
มันตั้งใจอีหลีหลอครับเวลาเฮ็ด
ตั้งใจเฮ็ดบักอย่างคักเนาะ
เฮ็ดอีหลี
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดนะ
บ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดผิด
อืมมาพอมาฮู้อีกทีหนึงแล้วโอ้ ทุกคนตะลึงเบิดอะขนลุกเบิดเลยล่ะอ๋ออาจารย์โนจังไดเนาะหรือว่ามีอีหยังเนาะอาจารย์โนนี่เนาะซั่นเนาะ
ก็บ่รู้ครับก็
อืม
สิ่งที่แนมบ่เห็นมันก็มีหั้นแหละแต่ว่า
เออ
ผู้เฮ็ดน่ะมันบริสุทธิ์ใจแรงนะ
ครับ
ตั้งใจเฮ็ดเต็มที่เลยเพลงนี้
อืมอืมอืม
ผมเฮ็ดมา2เพลง3เพลงแล้วผมเฮ็ดมา3เพลงมาบ่ล่ะตอนนั้น
ครับ
มาเพลงนี้มันต้องโจ๊ะกว่านั้นอีกแหมจั่งซี้นะครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยจัดเต็มที่เลยเพลงนี้ครับ
โอ้ย
ก็เลย
แต่ม่วนอีหลีม่วนอีหลีเพลงนี้ม่วนอีหลีครับม่วน
จัดเต็มที่เลย คือแรกๆมันสิค่อยจั่วไปเนาะครับมันก็สิค่อยเป็นจั่งซี้ไป
ครับ เนิบเนิบเนิบไปขึ้นโมเดิร์นขึ้นมาที่นี่โอ
ครับให้เริ่
้
มเป็นแบบเต้นแหน่จั่งซี้นะครับ
อืมอืมอืม
คือ 5-6เพลงนี่บ่ซ้ำกันจักเพลงเดะ
บ่ซ้ำจักเพลงแม่นแม่นครับแม่น
ครับ บ่ว่าสิเป็นลายดนตรีลักษณะการวางกลองวางหยังนะครับ
อืม
ครับหมอลำก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็มีหลายจังหวะมีสัดส่วนมีลีลาของมันจั่งซี้นะครับ
อืม อืม อืม
ครับก็ตั้งใจอีหลีในการเรียบเรียงว่า
ครับ
ให้มันฟังแล้วยังรู้สึกว่าเป็นเพลงเก่าแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ทันสมัยนำซี้นะครับครับ
ครับ
มันจะเป็นสองอย่างผสมผสานกันแล้วก็สิ่งที่คิดหลายชั้นขึ้นมาก็คือ
ครับ
น้องก็เป็นยังเป็นเด็กนะครับ
จั่งใด ยังเป็นเด็ก
ครับเฮ็ดจั่งใดมันสิใสๆแล้วก็ฟังง่ายจั่งซี้นะแล้วก็
โดยเฉพาะบ่ซ้ำเก่าบ่ซ้ำเขาเนาะ
ครับ ครับครับมีเอกลักษณ์ทั้งน้องทั้งสปป.ลาวนะครับครับก็
อืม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 
น่าสนใจเดะครับครับอยากให้ได้ฟังกันหลายๆคนอยู่ครับ
น่าสนใจครับ เอาเป็นว่าเพลงนี้อาจารย์โนตั้งใจไม่ได้ตั้งใจทำผิดแต่ตั้งใจทำ
ครับ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด
ครับ <laughs> เข้าใจตามนั้น
เนาะเออ เออ ตั้งใจเฮ็ดโดยที่บ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดผิดนะ
แม่นครับ
อืม
เฮ็ดเพลงมาหลายเพลงก็นี่แหละครับ เป็นเทื่อแรกในการเฮ็ดเพลงผิด
เทื่อแรก บ่อีหลีเด้ผมก็งงคือกันได้ว่าอ้าว
เฮ็ดผิดเพลง
เออ
มันเป็นเพลงดังที่ว่ามันบ่น่าเฮ็ดผิดนะครับมันมีชื่ออย่างชัดเจนนะ
อืม แม่นมันคือชัดเจน
ครับ มันโดนจิตโดนใจจั่งใดจะไปหาเพลงผิดเพลงมานี่แหม
เออ จังหวะ
งึดหลายครับ
อืม ผู้หนึ่งพอได้ฟังว่าเพลงนี้มาโดดข้ามมาจากเบาะหลังเนาะ
ครับ
มาแหง่อยู่หมู่อยู่เบาะหน้าเนาะ
อ่า
<laughs> โอ้ยย่าน มันพากันย่าน เอาครับพี่น้องครับ
โดดมา
ครับ อันนี้คืออาจารย์โน่ยืนยันว่า
ครับ
ไม่ได้มีซ่อนเร้นไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรคืออาจารย์โนตั้งใจทำโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด
แม่นครับยืนยันได้100%
โดย
1000%พุ่นละ
อืมนะครับ
หน้าล่าพุ่นละไป
เออ <laughs> มาเป็นทีเดฟพี่
ส่วนสิไปเฮ็ดให้เขาใหม่อีก
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้
อืม
เวลาได้เนาะเฮ็ดสินะขึ้นไปนะ
<laughs> เออ นี่คือการยืนยันครับจากปากของคนทำดนตรี
ครับ
คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เทื่อแรกเล่นมาที่เฮ็ดผิด
แม่นครับเป็นเทื่อแรกครับเทื่อแรกเฮ็ดผิดเพลงนะครับเทื่อแรกเลยล่ะครับ
อืม อืม
ผมเป็นคนละเอียดได้เวลาเฮ็ดงานครับ
ครับ
ครับเพราะว่า เฮ็ด อาชีพเนาะเป็นอาชีพในการเฮ็ดเพลงมันก็
ครับมันเป็นอาชีพครับมันคืออาชีพ ก็เหมือนผมแหละอืม
ไปเฮ็ดผิดเพลงเนี่ยมัน
<laughs> โอ้เนาะมัน
มันบ่แม่นแนวเลย
เออกว่าจะได้เป็นเพลงหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับกว่าสิเฮ็ดได้แต่ละเพลงนี่ครับ
ครับใช้เวลา อืม
เรามานั่งอยู่นี่แป๊บเดียวเดะ
เหมือนแป๊บเดียวล่ะ
ลางเทื่อแต่ว่าผมคิดมาแล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะ
อืมอืมอืม
ครับย่างแล้วก็คิดมาแล้วว่าสิเฮ็ด intro สิไปจั่งใดจั่งซี้นะรำมาแล้วนะครับ
อืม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 
เนี่ยครับรำมาแล้วว่าจะมาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เลย มันแม่นแนวลองผิดลองถูก
<laughs> อ่ะ
ครับ
นี่คือจากปากอาจารย์โน่ครับยืนยันแล้วเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นสงสัยเด้ออันนี้เราไม่ได้ทำคอนเทนต์
ครับ ครับ ครับ
แต่เราทำโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราทำผิดพลาด
ครับ
นะครับ
แต่ว่ามันก็มาโดนเพลงนี้พอดีเนาะ
แม่นครับ มาโดนเพลงที่เพิ่นนี่พอดีเลยอ่ะ เป็นตะงงมาเนาะ
ครับ
งงงงงงครับงงงงเอาเป็นว่าพี่น้องลองติดตามเบิ่งครับว่า เพลงที่มันม
ครับ มีประเด็น
ีประเด็นเนี่ยครับมันที่เป็นจังไดครับพี่น้องอย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นากับสลักปลาไหลนี่